Daily Dose of Sunshine ผลงานซีรีส์ สิบสอง ตอนจาก Netflix ที่ได้รับเสียงตอบรับในเชิงบวกเป็นอย่างมากประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแจ้งเตือนสปอยคลิปนี้สำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ วิดีโอนี้หมอมาแชร์ความคิดเห็นให้ฟังหลังดูจบ ความคิดเห็นข้อสังเกตการตีความและบทวิเคราะห์ทั้งหมดเป็นเพียงมุมมองของหมอเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ จุดที่หนึ่ง ชื่อเรื่องแสงแดดเป็นสัญลักษณ์ของความคิดเชิงบวก ความอบอุ่น ความสุข การเริ่มต้นใหม่ และความหวัง ในมุมมองทางวิทยาศาสตร์ แสงแดดยังมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพจิตโดยตรง การได้รับแสงแดดช่วยให้ร่างกายผลิตวิตามินดี ซึ่งสามารถช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น และบรรเทาอาการซึมเศร้าได้ ฉากแรกเราจะเห็นนางเอกของเรานั่งรถเมล์ไปทำงานตั้งแต่เช้า ระหว่างทางเธอก็เปิดฟังรายการสุขภาพจิตไปด้วย ในข่าวได้พูดถึงคนร้ายคดีทำร้ายร่างกายคนไม่เลือกหน้า ซึ่งพบว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางจิตเวชที่มีอาการหูแว่ว ซึ่งถ้าซูมดูที่หน้าจอของนางเอกก็จะพบกราฟที่ตรงกับคำบรรยายที่ว่าอัตราการก่ออาชญากรรมของผู้ป่วยทางจิตที่ไม่ได้รับการรักษานั้นมีเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เท่านั้นเมื่อเทียบกับอาชญากรรมทั้งหมดดูเหมือนซีรีส์เรื่องนี้จะมีจุดประสงค์เกี่ยวกับการทำความเข้าใจผู้ป่วยทางจิตเวชให้ลึกลงไปนะครับ นอกจากนั้นที่หน้าจอของนางเอกก็จะพบตัวอักษรของคำว่า
ขอบคุณที่ยืนหยัดต่อต้านการตีตรา
หมอเดาว่านี่น่าจะเป็นจดหมายของผู้ป่วยคนนั้นนะครับ สติ๊กมาหรือการตีตราทางจิตเวชมันคือทัศนคติและความเชื่อเชิงลบที่สังคมมีต่อสภาวะสุขภาพจิต เราได้รู้ว่าที่ทำงานของนางเอกอยู่ในโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง และเธอกำลังจะเริ่มต้นงานใหม่ที่หอผู้ป่วยจิตเวช วอร์ดหรือหอผู้ป่วยคือการรักษาแบบผู้ป่วยใน โดยทั่วไปผู้ป่วยจิตเวชที่เป็นผู้ป่วยในจะมีอาการหรือสภาพปัญหาที่รุนแรงกว่าผู้ที่รับการรักษาแบบผู้ป่วยนอก ต่อไปนี้เป็นข้อบ่งชี้ทั่วไปสำหรับการรับผู้ป่วยเข้ารักษาในตึกจิตเวชนะครับ หนึ่ง มีความเสี่ยงอันตรายต่อตนเอง สอง มีความเสี่ยงอันตรายต่อผู้อื่น สาม มีอาการทางจิตขั้นรุนแรงสี่ ผู้ป่วยที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาแบบผู้ป่วยนอก ห้า ผู้ป่วยที่มีปัญหายุ่งยากซับซ้อนรุนแรง และ หก เพื่อหาการวินิจฉัยโรค เราได้รู้ว่านางเอกของเราชื่อจองดาอึน เป็นพยาบาลที่เคยทำงานที่ตึกอายุรกรรมมาก่อน เธอย้ายมาตึกจิตเวชด้วยเหตุผลบางอย่าง นี่คือหัวหน้าวอร์ดจิตเวช เธอเปิดประตูมาต้อนรับดาอึน และการปฐมนิเทศก็เริ่มขึ้น เราจะพบมาตรการความปลอดภัยต่างๆในวอร์ดมากมายเลยนะครับ เช่น ห้ามพกของทุกอย่างที่คนไข้อาจใช้ทำร้ายตนเองหรือคนอื่น อย่าให้มีเชือกหรืออะไรก็ตามที่ผู้ป่วยจะสามารถนำมารัดคอตนเองได้ แม้แต่รองเท้าก็ต้องเป็นแบบที่ไม่มีเชือก ฝักบัวอาบน้ำก็เป็นแบบ built-in ไม่มีสาย ประตูก็ไม่มีที่จับและห่วงคล้อง เราจะเห็นว่าที่วอร์ดจิตเวชนี้ไม่มีม่าน สาเหตุก็เพราะผ้าม่านและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนั้น ผู้ป่วยอาจนำไปใช้ทำร้ายตนเองได้ การไม่มีม่านกั้นแม้ว่าจะเสียความเป็นส่วนตัวไปบ้าง แต่ในสภาพแวดล้อมทางจิตเวชส่วนใหญ่ความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะครับ มีคำกล่าวที่ว่าสถานที่ทางจิตเวชที่ดีควรเป็นที่ที่ลับหูแต่ไม่ลับตา เราจะเห็นว่าที่ตึกนี้มีทั้งคนไข้ชายและหญิงมานั่งทำกิจกรรมร่วมกัน ส่วนตัวหมอไม่ค่อยคุ้นกับภาพนี้มากนักนะครับ ถ้าเป็นในไทยแทบทั้งหมดจะแยกเป็นตึกชายและหญิงกันอย่างชัดเจน สาเหตุก็เพื่อป้องกันความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกที่อาจก่อตัวขึ้น และอาจตามมาด้วยปัญหาซับซ้อนต่างๆ ตามมาได้อีกมากมาย ส่วนตึกของนางเอกนั้นถ้าให้เดาก็คือการอยู่ร่วมกันทั้งสองเพศ อาจจะเป็นแค่ตอนมาทำกิจกรรมตอนกลางวัน แต่ในส่วนของห้องนอนและห้องน้ำนั้นก็น่าจะมีการแยกโซนกันอยู่ คงต้องดูกันต่อไปนะครับ เราจะเห็นห้องให้คำปรึกษามีประตูทางออกเพียงทางเดียว ดังนั้นตำแหน่งเก้าอี้ของพยาบาลก็จะต้องอยู่ฝั่งที่ติดกับประตูมากที่สุด สาเหตุก็เพราะมาตรการความปลอดภัย นอกจากต้องคำนึงถึงผู้ป่วยแล้ว ยังต้องคำนึงถึงสวัสดิภาพของบุคลากรด้วย การที่เก้าอี้พยาบาลนั่งติดประตู ช่วยให้พยาบาลหรือนักบำบัดออกจากห้องได้อย่างรวดเร็ว ในกรณีที่มีสถานการณ์คุกคาม หรือจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ acting out เราจะได้ยินคำศัพท์นี้บ่อยมากๆใน อี พี หนึ่ง นี้นะครับ acting out เป็นคำศัพท์ทางจิตวิทยาใช้อธิบายถึงพฤติกรรมที่แสดงออกมาอย่างฉุนเฉียว วู่วาม ก้าวร้าว และไม่เหมาะสม ฉากต่อมาเราจะเห็นทีมของจิตแพทย์นะครับ มีทั้งอาจารย์แพทย์ ส่วนข้างๆก็เป็นแพทย์ประจำบ้าน ก็คือคุณหมอที่จบหมอแล้วกำลังมาเรียนต่อเฉพาะทางจิตเวชอยู่นั่นเอง คุณหมอท่านนี้ชื่อหมอคงซอนอู ทีนี้เราจะเห็นบรรยากาศที่แผนกผู้ป่วยนอกบ้าง ซึ่งก็คือห้องตรวจที่ โอ พี ดี นั่นเองสังเกตว่าห้องนี้มีประตูสองประตูนะครับ คือประตูหน้าที่คนไข้เปิดเข้ามา และประตูหลังที่ติดกับตัวคุณหมอ ซึ่งก็ใช้หลักการเดียวกันกับการออกแบบประตูที่ในวอร์ดจิตเวชนะครับ คุณหมอซอนอูมีท่าทีตื่นเต้น หมอมีการเตรียมความพร้อมหลายอย่าง ทั้งมีการเขียนป้ายต้อนรับ มีการฉีดสเปรย์น้ำหอม มีการให้กำลังใจตนเอง ดูเหมือนคุณหมอจะตื่นเต้นมากทีเดียวเราจะพบว่าคุณหมอซอนอูมีรูปแบบการพูดคุยที่อาจจะดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติมากนัก ซึ่งทั้งหมดก็คือกระบวนการฝึกฝนนั่นเอง ถ้าเป็นที่ไทยเราจะใช้เวลาในการเรียนจิตเวชสามปีนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เรียนแพทย์มาแล้วหกปี รวมแล้วเราจะต้องมีเวลาอย่างน้อยเก้าปี เราจึงจะมีจิตแพทย์คนหนึ่ง หมอซอนอูพูดกับคนไข้รายแรกที่มาหาเขาว่า
ทุกวันนี้การมาพบจิตแพทย์ยังถูกมองว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับ แต่ในตอนที่คุณตัดสินใจมา ก็เรียกได้ว่าได้รักษาไปแล้วล่ะครับ
ส่วนตัวหมอค่อนข้างเห็นด้วยกับคำพูดของคุณหมอซอนอูเลยนะครับ หลายๆท่านที่มีความไม่สบายทางจิตใจที่สะสมและยื้อมานาน ติดที่ความกลัวไม่กล้า ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แค่การที่เราได้ก้าวออกมาจาก safe zone แค่เรายอมรับว่าเรามีปัญหา แม้จะยังไม่ได้เริ่มกินยาหรือบำบัดอะไรสำหรับคนไข้หลายๆคนแล้ว มันก็แทบจะดีขึ้นไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ คนนี้คือหมอโกยุนมาหาหมอซอนอูด้วยอาการชอบหักนิ้วตนเอง เขาบอกว่าถ้าไม่ได้ทำจะรู้สึกกังวลแล้วก็อึดอัดเหมือนอาหารไม่ย่อย เขาสงสัยว่าตนเองจะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือ โอ ซี ดี เมื่อคุยไปคุยมาแล้วเราจะพบว่าหมอโกยุนไม่ได้มีความเครียดอะไร และที่สำคัญที่สุดคือเขาไม่ได้มีอาการย้ำคิด อาการย้ำคิดคือความคิดหรือภาพที่มันผุดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นแกนหลักสำคัญของโรค โอ ซี ดี นั่นสื่อให้รู้ว่าคุณหมอน่าจะไม่ได้ป่วยด้วยโรค โอ ซี ดี นั่นเองถ้าจะมีความผิดปกติที่ตรงกับอาการของคุณหมอโกยุนแล้ว อาการของหมอโกยุนน่าจะอยู่ในกลุ่มโรคที่เรียกว่าโรคขาดความยับยั้งชั่งใจ หรือ Impulse Control Disorder มากกว่านะครับ โรคในกลุ่มนี้ก็เช่นโรคชอบดึงผม โรคชอบแกะผิวหนัง หรือโรคชอบหยิบฉวยเป็นต้น คนไข้หลักของ อี พี หนึ่งนี้ก็คือคุณโอรินาหญิงวัย สี่สิบสาม ปีที่แต่งงานแล้วเธอมาด้วยอาการไม่นอนมีอารมณ์ฉุนเฉียวก้าวร้าวผิดปกติชอบเข้าสังคมมากขึ้นใช้เงินเป็นจำนวนมากโดยไม่ยั้งคิดนอกจากนั้นเธอยังมีอาการถอดเสื้อผ้าแล้วก็เต้นอย่างไม่เหมาะสมเธอมีความคิดหลงผิดว่ามีคนที่รักที่ไม่ใช่สามีของตนเองเธอถึงขั้นไปรอดักเขาที่หน้าบ้านเธอได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคไบโพล่าชนิดรุนแรงที่มีอาการทางจิตหลงผิดร่วมด้วย ด้วยความเป็นน้องใหม่นางเอกของเรานั้นเมื่อเห็นว่ามีผู้ป่วยที่มีความคิดหลงผิดและมันไม่ใช่ความจริงเธอจึงเข้าไปบอกกับคนไข้ตรงๆตรงๆว่า
คุณโอรินา คุณกำลังคิดไปเองอยู่นะ คุณแค่รักเขาข้างเดียวนะ
คำพูดนี้ทำให้คนไข้รู้สึกโกรธขึ้นมาอย่างมากและตบไปที่หน้าของนางเอกอย่างแรงโดยหลักการแล้วการตอบสนองต่อผู้ป่วยที่มีอาการหลงผิดต้องใช้วิธีการที่ละเอียดอ่อนและสมดุลเทคนิคสองข้อง่ายๆแต่สำคัญต่อไปนี้สามารถช่วยนางเอกได้นะครับหนึ่ง ไม่เผชิญหน้าหรือโต้เถียงทางความคิดในประเด็นที่ผู้ป่วยหลงผิดโดยตรงแต่ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะไม่ไปสนับสนุนหรือเสริมกำลังความคิดนั้นการเถียงกับผู้ป่วยมีแต่จะทำให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายและไม่ได้ช่วยให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะความหลงผิดนั้นเกิดมาจากตัวโรคจึงไม่สามารถแก้ไขด้วยคำบอกกล่าวทั่วๆไปต้องมียาเข้าไปจัดการนะครับ สอง ให้โฟกัสไปที่ความรู้สึกไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างในเหตุการณ์นี้ถ้าครั้งหน้านางเอกเจออีกสิ่งที่เธอสามารถทำได้ก็คือการสะท้อนความรู้สึกของคนไข้ไปว่าตอนนี้คุณคงกำลังรู้สึกกังวลคุณคงกำลังเศร้า
คนไข้ขาดอะไรถึงได้ป่วยเหรอคะ ดูจากประวัติเธอ เธอโตมาอย่างสุขสบายมากๆเลยนี่คะ
หนึ่งในความเข้าใจผิดอย่างมากเกี่ยวกับความไม่สบายทางจิตก็คือ
ถ้าชีวิตดีทุกอย่างแล้วเราจะไม่ป่วยทางจิต
ความเป็นจริงก็คือความเจ็บป่วยทางจิตนั้นมันไม่ได้เลือกปฏิบัติทุกคนไม่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยแค่ไหนก็สามารถไม่สบายทางจิตได้
ฉันได้ตบคุณพยาบาลหรือเปล่าคะ ขอโทษนะ
เมื่อยาจิตเวชเริ่มทำงานโอรินาได้รับยาสองชนิดยาที่ได้ได้แก่ลิเธียมและริสเพอริโดนผู้ป่วยไบโพล่าหลายคนที่หมอเคยเจอมีลักษณะแบบโอรินาเลยนะครับตอนอาการกำเริบก็มักจะมีความวู่วามทำอะไรไม่ยั้งคิดไปจนถึงก้าวร้าวรุนแรงแต่พออาการสงบลงจะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นความรู้สึกผิดเสียใจที่ได้ทำอะไรห่ามๆหรือก้าวร้าวลงไปแม้ว่าหมอจะไม่เคยถูกผู้ป่วยตบก็ตามนะครับส่วนใหญ่ที่เจอก็คือการถูกดุด่าการพูดเสียดสีช่วงแรกๆก็ hurt เหมือนกันแต่พอนานๆไปก็เริ่มเข้าใจว่านั่นคือความเจ็บป่วยไม่ได้เกิดจากความตั้งใจของผู้ป่วยโดยตรงช่วงหลังหมอจึงสบายใจมากๆไม่ได้ถือโทษหรือโกรธอะไรอีกเลย มีประโยคนึงที่หัวหน้าพูดไว้ทัดใจมากๆ
อีกไม่นานก็เช้าแล้ว จะมีแค่กลางคืนไปเรื่อยๆได้ไง ไม่มีใครเป็นคนป่วยมาแต่เกิดหรอกนะ และไม่มีใครที่จะเป็นคนป่วยไปตลอด
สิ่งที่หัวหน้าทำเรียกว่าการทำจิตบำบัดแบบประคับประคอง เราจะเห็นว่าแม่ของโอรินาแทบจะเลือกทุกๆอย่างในชีวิตให้กับรีนาโดยที่ไม่ปล่อยให้ลูกได้เลือกหรือมีชีวิตเป็นของตนเองทั้งการศึกษาหาคู่ครองรวมถึงเมนูอาหารโปรดของลูกแม่เข้าใจมาตลอดว่าโอรินาชอบกินองุ่นทั้งที่ความจริงแล้วโอรินาไม่ชอบกินองุ่นเลยสิ่งที่แม่ทำไปทั้งหมดล้วนออกมาจากความรักและหวังดีแต่บางทีแม่อาจจะลืมไปว่าอะไรที่มันมากเกินไปอบอุ่นเกินไปมันก็มักจะเป็นพิษได้การเลี้ยงดูของแม่แบบนี้มีศัพท์ที่เรียกว่า over controlling parent พ่อแม่ที่ควบคุมลูกมากเกินไปมีลักษณะเฉพาะก็คือพัวพันและจัดการชีวิตลูกอย่างมากจนแทบไม่ปล่อยให้ลูกได้คิดหรือจัดการชีวิตของตนเองเลย แม้จะเพิ่งมาประจำตึกจิตเวชแต่นางเอกของเราก็แสดงให้เห็นว่าเธอมีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้บำบัดที่ดีได้เธอคุยกับแม่ของโอรินาว่า
คุณแม่เหมือนกับแม่ของฉันเลยล่ะค่ะ คุณแม่รู้อะไรไหมคะ ว่าฉันชอบแม่ตัวเองตอนไหนที่สุด ตอนแม่เชื่อว่าฉันจะทำได้ดีไม่ว่าฉันจะทำอะไรค่ะ
ฉากนี้เป็นอีกฉากที่ดีมากๆส่วนตัวแล้วหมอแพ้กับอะไรแบบนี้นะครับแพ้ประโยคง่ายๆที่มันสามารถทัชกับจิตวิญญาณและสามารถช่วยให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติได้เทคนิคที่นางเอกใช้นี้เรียกว่า self disclosure การเปิดเผยตนเองของผู้บำบัดซึ่งนางเอกก็อาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้นะครับ และฉากที่ดีที่สุดของตอนก็มาถึงเมื่ออาการทางจิตสงบลงจากยาและเมื่อเธอได้รับการตั้งศูนย์ทางใจจากการทำจิตบำบัดเมื่อนั้นการเปลี่ยนแปลงก็มาถึงหลังจากที่โอรินาปฏิเสธไม่ให้แม่มาเยี่ยมเธอและแม่ได้กลับไปทบทวนบทเรียนที่ได้จากการพูดคุยกับนางเอกแม่ก็กลับมาพร้อมกับตลับผลไม้อันเดิมแต่เมื่อโอรินาเปิดตลับออกมาเธอก็พบว่าในตลับใบเดิมนั้นเต็มไปด้วยผลไม้ที่หลากหลายไม่ได้มีแค่องุ่นเหมือนที่ผ่านมาและแปลกมากๆที่เป็นตลับใส่ผลไม้ธรรมดาที่ทำให้น้ำตาของหมอไหลออกมาได้มันสื่อให้เราผู้ชมได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในความสัมพันธ์นั้นมีอยู่จริงบางครั้งพ่อแม่ที่ toxic เขาอาจจะแค่ไม่รู้มาก่อนว่าสิ่งที่เขาเป็นนั้นมันส่งผลเสียมากน้อยแค่ไหนจนมาวันหนึ่งเกือบจะเสียลูกที่รักของตนไปจากโรคร้ายและมีทีมผู้เชี่ยวชาญให้การช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่จึงได้เกิดการเรียนรู้ใหม่ ที่ฉากสุดท้ายนั้นโอรินายิ้มแก้มปริเธอใช้เวลาพิจารณาและเลือกผลไม้ตรงหน้าสักพักก่อนจะหยิบผลไม้สีแดงลูกสองลูกมากินอย่างเอร็ดอร่อยหมอค่อนข้างเชื่อมั่นว่าภาพของกล่องผลไม้ของแม่ในวันนี้จะเป็นหนึ่งในภาพที่น่าจดจำมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของเธอ